สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูนะครับก็จะมาสอนนะครับ ในเรื่องพยัญชนะไทยนะครับสำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับ1นะครับนักเรียนสามารถบอกชื่อของพยัญชนะไทยได้นะครับ2นักเรียนสามารถบอกเสียงของพยัญชนะไทยได้ นะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มนะครับเรียนรู้เรื่องเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนชื่อเรียกของพยัญชนะทั้ง44ตัวนะครับซึ่งแน่นอนนักเรียนเคยท่องกันมาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวทบทวนนะครับโดยการ ท่องตามครูทีละตัวนะครับ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก นะครับนี่คือชื่อเรียกนะครับของพยัญชนะทั้ง44ตัวนะครับ ตัวนี้คือตัวอะไรครับนักเรียนตัวอะไรแล้วนะ กอไก่นะครับ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้คือตัวอะไร จำได้ไหมครับตัวนี้คือตัว ดอชฎานะครับ ต่อไปตัวนี้ครับนักเรียนตัวนี้คือตัวอะไรครับตัวนี้ ตัวอะไรเอ่ยลอจุลานะครับ ครูจะถามตัวแปลกๆนะครับ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรครับนักเรียน ตัวถอฐาน นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับนี่คือชื่อเรียกนะครับของพยัญชนะ44ตัว ต่อไปเรามาดูเสียงดีกว่า นะครับในการผสมคำนะครับ การที่นักเรียนเอาพยัญชนะไปผสมคำนะครับนักเรียนจะต้องใช้เสียงของพยัญชนะนะครับไม่ได้ใช้ชื่อเรียกนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก ท่องเหมือนเดิมครับแต่ว่า แค่นะครับนักเรียนนะครับท่องเสียงของแต่ละ ตัวไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงเนี่ยต่างกันจากชื่อเรียกตรงไหนนะครับ ดูนะครับตัวนี้มีชื่อเขาเรียกว่าอะไรครับ กอไก่ นะครับเรียกว่ากอไก่ กอไก่ถ้าเราตัดไก่ออกเหลือแต่ อะไร กอ เห็นไหมครับนี่แหละครับคือเสียงครับเสียงก็คือเราตัดชื่อออกเหลือแต่ เสียงที่อยู่ด้านหน้านะครับอย่างเช่นกอไก่ตัดไก่ออกก็เหลือกอ นะครับ ง่ายไหมครับนักเรียน ง่ายใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกัน กอไก่กอพูดตามครูครับ ดีมากครับ คราวนี้มาดูขอไข่ นะครับตัวนี้ขอไข่ขอไข่ตัดไข่ออกเหลือ ขออ้าวคราวนี้นักเรียนดูนะครับ ตัวไหน ที่เป็นขอบ้างนอกจากขอไข่ ตัวไหนครับ ดูสีได้เลยครับตัวไหนสีเหมือนขอไข่ตัวนี้คือขออะไร ขอขวดนะครับ ขอขวด ขอขวดกับขอไข่ตัดไข่กับขวดออกเหลือ ขอ ขอไข่ขอขวดขอพูดตามครูครับ ขอไข่ขอขวด ขอ ตัวต่อไปคอควายคอควายคอควาย คอควายนักเรียนดูสีครับ คอควายมีตัวไหนที่สีเหมือนคอควายบ้างตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้คือคออะไร คออะไรลูกคอคนกับคอระฆังนะครับใส่ไป คอคน คอระฆังคอคนกับคอระฆังคอควายคอคนคอระฆังตัดคนตัดควายตัดคนตัดระฆังออกเหลือ คออ้าวพูดตามครูครับ คอควายคอคน คอระฆังคอ ดีมากครับต่อไป ตัวนี้คือตัวอะไรครับนักเรียน ตัวนี้คือตัว งองูนะครับงองู ดูสิมีตัวไหนสีเหมือนงองูบ้างไม่มีใช่ไหมครับงองูตัดงูออกเหลือ งอ งองูงอ ดีมากครับ นักเรียนท่องตามนะครับท่องตามครูได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ให้ท่องไว้ก่อนครับท่องผิดท่องถูกไม่รู้ครับหนูต้องท่องไว้ก่อนอย่างเงียบนะครับ ต่อไป ตัวนี้คือตัว จอจานนะ จอจาน อะไรครับจอจานอะไร จอจาน จอ ชอชิง ชอนะครับดีมาก เราไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปตัวนี้คือตัว อะไร ถ้าไม่จำไม่ได้ท่องครับตรงนี้ยังมีกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในล้าขอขวดของเราอ้าวตัวอะไรตัวอะไร ตัวนี้คือตัวชอเชอนะครับชอเชอ นักเรียนดูซิชอเชอมีตัวอะไรตัวไหนที่เสียงเหมือนชอเชอสีเหมือนชอเชอ ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้คือชออะไร ชอตัวใหญ่ๆชอช้างนะครับชอเชอชอช้างตัดเชอกับตัดช้างออกเหลือชอนะครับชอเชอชอช้างชอ พูดตามครูครับชอเชอชอช้างชอ ดีมากครับต่อไป ซอโซ่ตัวนี้คือซอโซ่ ท่องตามครูครับนักเรียน ซอโซ่ ซอ ดีมาก ตัวนี้คือตัว อะไรครับตัวนี้ อยู่หลังชอเชอ ยอ ยออะไร ยอหญิงนะครับยอหญิงนักเรียนดูสิในนี้มีตัวอักษรไหนสีเหมือนยอหญิงบ้าง ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้คือตัว ยอ ยักษ์นะครับยอหญิงยอยักษ์ตัดหญิงกับตัดยักษ์ออกเหลือ ยอนะครับยอหญิงยอยักษ์ ยอ ง่ายไหมครับนักเรียน เริ่มเข้าใจแล้วไหมครับ ตัดชื่อออกเหลือแต่เสียงเท่านั้นตัดตัวข้างหลังออกเหลือแต่ตัวข้างหน้า นะครับ ต่อไป ตัวนี้คือตัว อะไรเอ่ย ยึกยึกยือยือเนี่ยนักเรียนจะจำไม่ได้ ดออะไรลูก ดอชดา ดอชดา มีตัวไหนที่สีเหมือนดอชดาบ้าง ดูซิ ช่วยครูชี้หน่อย ไหนไหนอยู่ไหนนะ ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้คือดออะไร ถ้านี่ดอชดา ตัวนี้คือดอเด็กนะครับ นักเรียนน่าจะคุ้นกันตัวนี้นะ ชื่อนักเรียนนะครับ ดอชอดอยอเนี่ยก็ดอเด็กนี่แหละ นะครับ ดอชดา ดอเด็ก ออกเสียง ดอนะครับ ต่อไป ตอปะตัก ตัวนี้คือตอปะตักนะครับตอปะตัก ตอปะตัก สีเหมือนตอปะตัก อยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยสีเหมือนตอปะตักช่วยชี้หน่อย ช่วยชี้หน่อยครับตัว นี้นะครับตัวนี้คือตอ อะไรลูกตอเต่าตอปะตักกับตอเต่าเราอ่านออกเสียง ตอ ตอปะตักตอเต่าตอ พูดพร้อมกันครับ ตอปะตักตอเต่าตอ ดีมากนะครับนักเรียน ต่อไป ต่อไปคือตัวนี้คือตัวอะไร น่าจะลืมอีกแล้วตัวนี้นักเรียน ตัวอะไรครับตัวนี้ ถออะไรเอ่ยถอฐานนะครับถอฐาน ถอฐาน นอกจากถอฐานเรามีถออะไรอีกดูสิ ถออะไรอีกนะ มีไหม อ้าวเห็นอยู่ตัวเดียวใช่ไหมครับสีโดดกว่าเพื่อนไม่นะครับเรามีอีกถอหนึ่ง ที่เราไว้ใส่ของถออะไร ถอถุงนะครับถอฐานแล้วก็ ถอถุง นะครับ ถอฐานถอถุงออกเสียง ถอนะครับ ต่อไปตัวต่อไปตัวนี้คือตัว อะไรเอ่ย ตัว ท่องครับท่องครับท่องครับนักเรียนจำไม่ได้ท่องเลยครูใส่ไว้ให้ในหน้าจอแล้วนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ทอ มนโทนะครับทอมนโท นอกจากทอมนโทแล้วเรามีทออะไรอีกดูสีสิ ตัวนี้คือทออะไรลูก ทอผู้เฒ่าสีเหมือนกันตัวนี้คือ ทอทหารตัวนี้คือทอธงนะครับ ทอมนโททอผู้เฒ่าทอทหารทอธงออกเสียง ทอนะครับ ต่อไปตัวต่อไป ตัวนี้คือตัว ตัวอะไรลูก พระเด็กอ่ะพระเด็กเขาเรียกว่าอะไร พระเด็กเรียกว่า เนนตัวนี้คือนอเนนนอเนนอ้าวหนูดูครับว่าในนี้ มีตัวอักษรไหนสีเหมือนกับนอเนน ตัวไหน นอหนูใช่ไหมครับนอหนูกับนอเนน อ่านออกเสียง นอนะครับอ้าวตัวต่อไปตัวนี้คือตัว อะไรลูก ตัวนี้คือตัว บอใบไม้นะครับบอใบไม้อ่านออกเสียงบอ ต่อไปตัวนี้ปอปลาปอปลาอ่านออกเสียง ปอนะครับ สักครู่นะครับ ดูกันต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไป อันนี้ซ้ำนะครับข้ามได้เลย ต่อไปตัวนี้ครับ ผอผึ้งใช่ไหมครับ ผอผึ้งอ่านออกเสียงว่า ผอผอผึ้งผอ ดีมากครับต่อไปฝอฝาฝอ ต่อไปตัวนี้คือฟอฟันฟอฟันฟอ ต่อไปตัวนี้คือพอพาน พอพาน นอกจากพอพานแล้วตัวนี้พิเศษครับนอกจากพอพานแล้วมีพออะไรอีกดูสีได้ครับตัวนี้พอพาน และตัวนี้คือพออะไรครับนักเรียน พอสำเภานะครับพอพาน พอ นะครับพอพานพอสำเภาอ่านออกเสียง พอ พูดตามครูครับ พอพานพอสำเภาพอ ดีมากนะครับตัวต่อไป ตัวนี้คือมอม้ามอม้าออกเสียงมอนะครับมอม้ามอ ดีมากนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปรอเรือ รอเรือรอ ดีมากครับตัวต่อไป พูดตามครูได้เลยนะครับตัวต่อไปลอลิงลอ ไม่ใช่ลอลิงนะครับเรามีลอลิงแล้วมีลออะไรอีกตัวนี้ ให้นักเรียนบอกชื่อดีกว่าเพราะว่าครูว่าน่าจะลืมลออะไรลูกลอจุฬาลอลิงลอจุฬาออกเสียงลอ ต่อไป วอแหวน วอต่อไป สอศาลาสอศาลาแล้วมีสออะไรอีกครับ สอศาลา สออะไรลูกสอฤาษีแล้วก็สอเสือ สอศาลาสอฤาษีสอเสือนะครับ สอฤาษีสอเสือ นักเรียนพูดตามครูครับสอศาลาสอฤาษีสอเสือ สอ อีกครั้งครับ สอศาลาสอฤาษีสอเสือสอ ดีมากครับต่อไปตัวนี้คือตัวหอหีบหอหีบออกเสียงหอนะครับ หอหีบหอ ดีมาก ต่อไป ออ่างอต่อไปฮอนกฮูกฮอ นะครับ โอเคจบไปแล้วนะครับนี่คือเสียงของพยัญชนะนะครับซึ่งเวลานักเรียนสะกดคำเนี่ยนักเรียนจะต้องนำไปใช้แน่นอนนะครับอย่างเช่นสมมติว่าสะกดคำว่า ใช้คำว่าเอา ออ่าง คำว่าอ่านก็แล้วกันเวลานักเรียนสะกดคำนักเรียนก็จะสะกดว่าออานอาน เห็นไหมเราจะไม่บอกว่าออ่างสระอานอหนูอ่าน นะครับดังนั้นเสียงนะครับนักเรียนต้องไปทบทวนนะครับแล้วก็จำให้แม่นนะครับเพื่อนำมาผสมกับสระแล้วเราจะสามารถอ่านคำได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับครูก็มีแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนนำไปทำเป็นการบ้านนะครับ แบบฝึกหัดนะครับทดสอบความเข้าใจนะครับคำสั่งจงเขียนพยัญชนะตามเสียงที่กำหนดให้ ลงในสมุด นะครับ อย่างเช่น ข้อแรกเลยเดี๋ยวครูจะทำให้ดูครูให้ลอลิงมาลอลิงออกเสียงลอนอกจากลอลิงแล้วเรามีลออะไรอีกลอจุฬานะครับนักเรียนก็เขียนลอจุฬาลงไป นะครับลอกโจทย์ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ทำลงในสมุดนะครับส่งครูนะครับ แล้วก็นะครับ ถ่ายรูปนะครับ ส่งเข้ามาในกลุ่มเดี๋ยวครูจะปักหมุดให้นะครับ ในสมุดดังนั้นในสมุดนักเรียนจะต้องเขียนวันที่นะครับ แล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ครูจะได้ให้คะแนนถูกนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ งานต่อไปก็คือให้นักเรียนเขียน ให้นักเรียนเลือกนะครับ อ่านมา 5 ข้อนะครับ ข้อไหนก็ได้อ่านมา 5 ข้อ อ่านแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งครูนะครับ ตรงนี้นะครับครูต้องขอความร่วมมือผู้ปกครองนะครับ ช่วยถ่ายวิดีโอให้น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะ ทำเป็นโพสต์นะครับ ให้ผู้ปกครองมาส่งงานนะครับ สามารถส่งได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบนะครับ การเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ